สวัสดีจ้าพี่น้องกลับมาพ้อกันอีกแล้วนะจ๊ะในช่องแอ๋วชวนกินแซ่บนัวมาเด้อพี่น้องจ้าวันนี้ตำซั่วหอยแครงแซ่บๆพี่น้องเบิ่ง ขนมเส้น ดูดน้ำปลาร้าแบบเส้นอุ้ยเบิ่ง หลายแห้งเด้อมื้อนี้ตำซั่วแซ่บๆจ้าใส่บักกอก อากาศหนาวหนาวพี่น้อง หน้าซีดปากซีดไปละ มาได้จ้ากินนำกัน อืม ครับ จะปีใหม่แล้วเด้อพี่น้องจ้าผู้ใดอยากหน้าขาวหน้าใส มีฝ้ามีกระ บ่เศร้าจักเทื่อทักสอบถามเลยเด้อจ้า อืม หน่อยๆเค็มๆกำลังดีเอ้าสิ หนวหอยมาทันตาย เว้ย อืม อร่อย ตำเองแซ่บเองจ้ะ อืม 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 มากินกาบมันเถอะ กาบมันหวาน ผักบุ้งเพื่อน บิดใบทิมกินนะกัน อืม อากาศดีอากาศเย็นพี่น้อง มื้อนี้กินแล้วก็สิไปเชียร์ลูกชาย แข่งกีฬา <laughs> อร่อย เมื่อวานคิดอยากกินหอยแครงไปยังตลาด มีอยู่ร้านเดียวพี่น้องก็เลยได้มาใส่นี่แหละ ตัวบ่ใหญ่คักแล้วก็แซ่บดีจ้ะ เข้มๆนัวๆ หอยแครง ตัวใหญ่ๆมันบ่ค่อยนัวปานใดตัวพี่น้อง ตัวน้อยๆนี่แซ่บ อืม อืม ผักอีหยังบุผักกาดอีหยังพี่น้องจ้าเนี่ย ได้มาจากตลาดถุงบักใหญ่ยี่สิบบาท มันเป็นยี่สิบบาทไหมถุงละสิบบาท ไปข้าไก่อันข้าเจ้าสิเลิกแล้วพี่น้อง <laughs> ข้าเจ้าโละพักละ นัว เขาน้ำดีขนาดเส้น เอา มื้อนี้พ่อหอมปากหอมคอพี่น้องจ๋าทั้งกินทั้งฝ้าวแซ่บก็แซ่บอยู่จ้ะแพ็คของก็พึ่งแล้วพี่น้อง ต้องขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องนะจ๊ะทุกๆออเดอร์ทุกการสั่งซื้อเข้ามาพี่น้องจ๋าท่านใดที่สนใจอยากจะสวยใสก่อนปีใหม่เนาะพี่น้องทักเข้ามาสอบถามเขาได้เห็นผลตั้งแต่หนึ่งถึงสองชุดแรกนะคะ เริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงหน้ากระจ่างใสขึ้นผิวมีออร่าขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นโลชั่นนมหอมเร่งขาวด้วยพี่น้องทักเข้ามาสอบถามแอดมินสอบถามแล้วก็ปรึกษากันได้ฟรีๆนะคะบ่ซื้อว่าเป็นหยังเนาะพี่น้องจ้าปรึกษาปัญหาเรื่องผิวได้แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆออเดอร์มื้อนี้ก็ แพ็คเรียบร้อยก็จังได้มานั่งถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่ง กินบ่สุภาพกินฟ้าวจังไดก็ต้องขอโทษหลายๆพี่น้องจ้าเทิงสิฟ้าวไปเบิ่งลูกชายนั่นล่ะว่าลูกชายเตะบอลพี่น้องเตะบอลกับแลนไปเชียร์เป็นกำลังใจลูกชายเพิ่น <laughs> นั่นแหละจ้าเอ้าไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องสำหรับมื้อนี้ไปแล้วสวัสดีจ้า